ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูกันในข้อ 23 นะครับ เดี๋ยวข้อนี้เก็บไว้สักหน่อยนึงนะครับ เก็บไว้สักหน่อยไม่ต้องตกใจนะ อันไหนไม่มีตัวเลขไม่มีอะไรเนี่ย ถือว่าเป็นข้อที่ดีครับ เป็นข้อดีเช็ค concept สบายๆเลยข้อนี้ เป็นข้อทิ้งทวนกันสำหรับเรื่องนี้นะครับ ทุกท่านครับ ดูให้ดีครับว่าเขาต้องการหา moment inertia ของพื้นที่ของไอตัวแกน x นะครับ ของตัวแกน x นะครับ เราบอกว่าถ้าเราเจอในตัวแกน x ตัวนี้เราพยายามแบ่งพื้นที่ออกมาให้อยู่ในลักษณะตัวที่ขนานกับแกนฮะ ตัวที่มันขนานกับแกนขนานเดี๋ยวทำเป็นตัวเล็กๆดีกว่านะครับเอาตัวด้านยาวมันขนานกับแกน เพื่อจะให้ได้ใช้สมการได้ว่า ix มีค่าเท่ากันกับครับ integrate y ยกกำลัง2 dA ฮะพื้นที่ a ใดๆ เอาละครับ เราเลยบอกว่าไอตัวยากตัวง่ายมันคือการเปลี่ยนไอตัว dA ตัวนี้ให้อยู่ในตัวรูปแบบตัว x หรือรูปแบบตัว y ดังนั้นผมก็เลยขออนุญาตซูมไปดูพื้นที่ฮะ พอเราซูมไปดูพื้นที่เราก็จะอยากเห็นสัจธรรมของชีวิตแล้วล่ะครับว่า ถ้าแบ่งพื้นที่ไอตัวนี้บีบเล็กๆบีบเล็กๆบีบเล็กๆครับ ไอตัวความหนาของเขาจะกลายเป็น dy ฮะ ความหนาเขาจะกลายเป็น dy นอกจากนั้นยังไม่พอครับเราบอกว่าไอ้พื้นที่ dA เนี่ยที่เราต้องการเนี่ยมันคือกว้างคูณยาวเอาละกว้างได้แล้วคือ dy และยาวมีค่าเท่ากับเท่าไหร่กันเล่า ถ้าเราบอกว่าจากนี่ถึงนี่นะครับจากนี่ถึงนี่มันคือ x 2จากนี่ถึงนี่มันคือ x 1ดังนั้นครับไอ้ความกว้างตรงนี้มันคือ x 2ลบ x 1นะครับมันคือ x 2ลบ x 1จากทั้งหมดเนี่ยจากนี่ถึงนี่ย้ำอีกทีนะมันคือ x 2จากนี่ถึงนี่มันคือ x 1ดังนั้นความกว้างของเราเลยกลายเป็น x 2ลบ x 1 x 2ถูกกำกับด้วยสมการ b ส่วน a ยกกำลัง2 x ยกกำลังคูณกับ x ยกกำลัง2 x 1ครับถูกกำกับด้วยสมการถูกกำกับด้วยสมการด้านบน ดังนั้นก็เลยได้ว่าไอ้ตัว x 1เนี่ยมีค่าเท่ากันกับครับตัว x 1ถูกกำกับด้วยสมการด้านบน มีค่าเท่ากันกับ a ครับส่วน b ยกกำลัง2 y ยกกำลัง2เอาละครับนี่คือตัวนะครับตัว x 1 x 1 x 1ครับตัว x 1ไปดูตัว x 2ครับถูกกำกับด้วยตัวเส้นที่อยู่ด้านล่าง ถูกกำกับที่อยู่เส้นที่อยู่ด้านล่างเลยได้ออกมาว่าไอ้ x 2นั้นแท้จริงแล้วย้ายสมการไปครับย้ายสมการไปครับเช็คและพิจารณา จะได้ว่าไอ้ตัว x 2นี้มีค่าเท่ากันกับ a ฮะ a ครับ x 2 a ส่วน b ยกกำลัง1ส่วน2ฮะ คือรูทนั่นเองนะยกกำลัง1ส่วน2แต่เขียนแบบนี้เพื่อง่ายต่อการ integrate นะครับง่ายต่อการ integrate ทุกท่านครับ และไปคูณอยู่กับ y ยกกำลังนะครับ y ยกกำลัง1ส่วน2ยังไงเสียพวกนี้เป็นค่าคงที่หมดนะครับ a b เนี่ยเป็นค่าคงที่หมด ดึงออกนอกเครื่องหมาย integrate ได้ ไม่ต้องตกใจถ้าเกิดเจอสมการในลักษณะนี้ ได้ออกมาเลยฮะ ได้ dA ที่อยู่ในรูปของไอ้ตัวที่เป็น x 1 x 2แล้วก็ตัว dy เรียบร้อยแล้ว เราเลยไปพิจารณากันต่อขอไปพิจารณากันที่ integrate ครับ เทียบไอ้ตัวพื้นที่ต่างๆเลยได้ออกมาว่าไอ้ ix นี่ครับ ix มีค่าเท่ากับ integrate ครับ integrate พื้นที่ a ใดๆ y ยกกำลัง2 dA ครับทุกท่านครับ ก็ integrate มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ integrate ไปเป็น y ยกกำลัง2 dA เพิ่งหามาได้เป็นตัวแรก y 2อ่ะ x 2ลบ x 1 x 2ก็คือ a ส่วนด้วย b ยกกำลัง1ส่วน2 y ยกกำลัง1ส่วน2ลบครับ x 1ครับเพิ่งหามาได้ a ส่วน b ยกกำลัง2 y ยกกำลัง2ปิดวงเล็บครับปิดวงเล็บ และอย่าลืมนะครับว่าเรามีตัว dy อยู่ การ integrate เทียบ dy ทำให้เราเห็นแล้วว่าครับ ขอบเขตการ integrate ต้องไปอยู่ที่ y y จากไหนถึงไหน y ก็วัดจาก 0 ครับถึง b ครับ y วัดจาก 0 ถึง b ดังนั้นขอบเขต integrate เลยกลายเป็น 0 ถึง b โอเคนะครับ ขอบเขตการ integrate เลยกลายเป็น 0 ถึง b เมื่อได้ integrate ออกมาครับทุกท่านครับ คูณกระจายกันเข้าไปเนาะจะได้ integrate ออกมาได้ง่ายๆ ก็กลายเป็น integrate ครับจาก 0 ถึง b ฮะ y ยกกำลังสองตัวนี้คูณเข้าไปเลยกลายเป็น a ส่วน b ยกกำลัง1ส่วน2 y ยกกำลัง5ส่วน2ลบ a ส่วน b ยกกำลัง2ครับ y 2บวก2กลายเป็น 4 ตัวนี้เป็นตัว dy integrate ออกมาครับทุกท่านก็ได้ออกมาครับมีค่าเท่ากันกับครับมีค่าเท่ากันกับ 2a ครับ 2a ส่วนด้วย 7b ยกกำลัง1ส่วน2 7นะครับเดี๋ยวเขียนเป็นเดี๋ยวจะมองว่าเป็น 7 ยกกำลังนะครับ7คูณอยู่กับ b ยกกำลัง1ส่วน2 y ยกกำลัง7ส่วน2ลบครับ a ยกกำลัง5 b ยกกำลัง2 y ยกกำลัง5 integrate ตั้งแต่ 0 ถึง b แทนค่าลงไปครับทุกท่านครับแทนค่าลงไปคำตอบก็จะออกมามีค่าเท่ากับครับ 3ab ยกกำลัง2 3ab ยกกำลัง3ส่วนด้วยครับ35 เห็นไหมฮะ เวลาที่เราเป็น ไอตัวแปรเนี่ยผมชอบนะครับ ผมชอบโจทย์ที่เป็นตัวแปรเพราะเราไม่ต้องไปเช็คหน่วยให้มันยากเราสามารถตอบติดตัวแปรอย่างนี้ได้เลยเพราะหน่วยของตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับ2ตัวฮะคือตัว A กับตัว B ยกกำลัง3เห็นไหมฮะ ไอตัว A ก็มีหน่วยความยาวไอตัว B ก็มีหน่วยความยาวดังนั้นคำตอบของเราก็กลายเป็นหน่วยความยาวยกกำลัง4สบายๆเหมือนกับตัวที่เรามีความรู้มาก่อนหน้านี้เกี่ยวกับ Moment Inertia of Area ง่ายๆครับไม่มีปัญหานะ ไอ้จุดตรงที่ยากเนี่ยมันคือจุดนี้ครับสำหรับผมเนี่ย ผมกังวลอย่างเดียวถ้าจะไปทำนะครับถ้าจะไปทำโจทย์ลักษณะนี้คือแกะ dA ให้ออกครับแกะ dA ให้ออกแกะ dA ให้ชัดขอบเขตการ integrate เอาให้ชัวร์ว่า integrate เทียบตัวไหนเทียบตัว y ขอบเขตก็ต้องเป็น0จนถึง y ก็คือวัดจาก0ไปถึง b ฮะ เอาเลยครับพอถึงตรงนี้แล้วทุกท่านก็น่าจะมีความมั่นใจสำหรับการทำโจทย์ในลักษณะนี้ ไม่มากก็น้อยนะครับไม่มากก็น้อยไม่มากก็น้อยโอเคครับเดี๋ยวไปปิดท้ายกันในข้อ24กันครับ เป็นแกน y บ้าง สบายๆครับไม่ต้องซีเรียสได้ไปเจอกันครับสวัสดีครับ